เช็คราคาประเมินที่ดิน ราคาประเมินบ้าน ราคาประเมินคอนโดง่ายๆ ด้วยสำเนาโฉนดแค่แผ่นเดียวทำได้ด้วยตัวเองไม่ต้องไปสำนักงานที่ดินด้วยนะครับ จะทำยังไง วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้ฮะผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการตรวจเช็คราคาประเมินกรมที่ดินนะฮะไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ประเภทที่ดินเปล่านะฮะบ้านคอนโดทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์ต่างๆเนี่ยมีวิธีเช็คราคาประเมินกรมที่ดินด้วยตัวเองหรือเปล่านะครับ สามารถทำยังไงได้บ้าง ต้องเริ่มต้นยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ดูครับ ก่อนที่จะไปคุยกันนะครับ อธิบายก่อนว่าราคาประเมินกรมที่ดินคืออะไรนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ราคาประเมินที่ดินคืออะไรนะครับ ราคาประเมินกรมที่ดินนะครับคือราคากลางนะครับของที่ดินในพื้นที่นั้นๆนะฮะซึ่งจะถูกออกโดยหน่วยงานรัฐบาลที่เรียกว่ากรมธนารักษ์ครับซึ่งราคาประเมินกรมที่ดินนะครับจะแตกต่างกันออกไปตามพื้นที่ความต้องการและศักยภาพในการเติบโตในทำเลนั้นๆนะครับ พูดง่ายๆก็คือทำเลไหนที่มีความต้องการมาก การเจริญเติบโตมีมาก ราคาประเมินกรมที่ดินก็จะสูงครับ เช่น ที่ดินในเมืองนะครับ สาทรสีลมเนี่ยราคาประเมินสูงมากนะครับ แต่ถ้าไปต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยราคาประเมินก็จะถูกลงนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับความต้องการ demand supply ในพื้นที่นั้นๆนะฮะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ ราคาประเมินกรมที่ดินเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มสูงขึ้นทุกปีนะฮะ ถ้าเรามองจากอดีตมาเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ เนื่องจากให้คิดภาพตามผมนะครับว่าทรัพยากรประเภทที่ดินเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีจำกัดถูกต้องไหม แต่ความต้องการที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของที่ดินเนี่ยมันมีมากขึ้นตลอดนะฮะ ในเมื่อ supply มีจำกัด แต่ demand มีความต้องการเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น บวกกับเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นทุกปีนะฮะ เป็นเหตุผลที่ทำให้ราคาประเมินที่ดินเนี่ยสูงขึ้นทุกปี และนี่เองแหละครับที่เขาบอกว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีแต่ราคาจะขึ้นก็เพราะเหตุผลนี้แหละครับคำถามต่อมาคือเรารู้ราคาประเมินที่ดินไปเพื่ออะไรใช่ไหมครับเพราะโดยปกติราคาที่เราเข้าใจเนี่ยก็จะเป็นราคาซื้อขายว่าไอ้หลังนี้ขายเท่านี้ที่ดินแปลงนี้ขายเท่านี้ ตรงนี้คือราคาซื้อขาย แต่คำถามก็คือไอ้ราคาประเมินที่ดินเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรในเมื่อเราไม่ได้ใช้ซื้อขายกันนี่ใช่ไหมครับต้องบอกนะฮะว่าราคาประเมินกรมที่ดินเนี่ยไว้ใช้เมื่อนะฮะเราไปคิดค่าใช้จ่ายวันโอนณกรมที่ดินนะครับ <laughs> อีกดีนะเอาไว้ใช้คิดคำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะเกิดขึ้นวันโอนณกรมที่ดินสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะว่าวันโอนเนี่ยต้องไปเจอกับอะไรบ้าง จะไปเจอค่าใช้จ่ายตัวไหนบ้างนะครับผมเนี่ยได้ทำคลิปอธิบายนะครับเกี่ยวกับเรื่องค่าโอนไว้อย่างละเอียดเลยนะว่าถ้าคุณไปโอนบ้านโอนที่ดินโอนคอนโดที่กรมที่ดินเนี่ยคุณจะต้องเจอค่าใช้จ่ายอะไรบ้างถ้าใครยังไม่ดูนะครับกดข้างบนนี้เลยฮะเข้าไปดูคลิปนั้นก่อนได้นะครับนะจะได้เข้าใจตรงกันว่าเราจะเจออะไรบ้าง ซึ่งค่าใช้จ่ายหลักๆนะครับที่มันจะเกี่ยวข้องกับราคาประเมินกรมที่ดินเนี่ยมันจะมีสามตัวครับตัวแรกคือค่าโอนตัวสองคือค่าอากรสแตมป์และตัวที่สามคือค่าภาษีธุรกิจเฉพาะสามตัวนี้ครับที่จะใช้ราคาประเมินกรมที่ดินมาพิจารณาคู่อ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับที่จะใช้ราคาประเมินกรมที่ดินมาพิจารณาด้วยเนี่ยคือเรื่องภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ก็คือว่าการคิดอัตราภาษีเนี่ยเขาเนี่ยจะเอาราคาประเมินกรมที่ดินเนี่ยมาคิดนะฮะ คืออย่างนี้เขามองว่าถ้าเขาเอาราคาซื้อขายเนี่ยมันจะไม่มีมาตรฐานถูกไหม เพราะในพื้นที่เดียวกันไอ้ทรัพย์ข้างๆกันเนี่ยราคาอาจไม่เท่ากันก็ได้ เพราะผู้ซื้อผู้ขายอาจจะพอใจในราคาไม่เท่ากัน ดังนั้นเขาจึงต้องใช้ราคากลาง ซึ่งก็คือราคาประเมินกรมที่ดินนี่แหละครับ มาประเมินอัตราภาษีที่ดินให้นะฮะอีกทีว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ ไม่รู้ว่ามันคำนวณยังไงเนี่ยผมทำคลิปไว้แล้วอย่างละเอียดเลยนะครับ กดข้างบนนี้นะครับเพื่อเข้าไปดูได้ ทีนี้มาถึงประเด็นว่าถ้าเราอยากตรวจสอบราคาประเมินกรมที่ดินเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำไปพร้อมกับทุกคนเลยนะฮะ เดี๋ยวทำให้ดูทีละสเต็ปเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่าราคาประเมินที่ดินนะครับ นี่ทำแบบนี้นะครับ กดค้นหานะครับ เราจะมาเจอกับลิงก์แรกนะครับ คือระบบค้นหาราคาประเมินที่ดินวงเล็บกรมธนารักษ์ อันนี้แหละครับ กดคลิกเข้าไปเลยฮะ พอคลิกเข้าไปนะครับ เราจะมาที่หน้าเว็บไซต์กรมธนารักษ์นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถค้นหาราคาประเมินได้หลายแบบเลยนะครับ แต่ที่วันนี้จะมาทำให้ดูนะครับ คือตัวแรกครับ ราคาประเมินที่ดินจากเลขโฉนดนะครับ นี่ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ กับตัวที่สองที่จะมาทำให้ดูครับ คือราคาประเมินอาคารชุดนะครับ จะมาทำให้ดูสองตัวนะฮะเริ่มแรกก่อนนะครับโฉนดแผ่นนี้นะฮะที่ผมมีอยู่เนี่ยเป็นบ้านนะครับ เป็นโฉนดบ้านเดี่ยวนะ เดี๋ยวมาดูกันผมก็กดเลย ราคาประเมินที่ดินนะครับ จากโฉนด สิ่งแรกที่ต้องกรอกนะครับ คือเลขที่โฉนดนะครับ เลขที่โฉนดจะอยู่ตรงนี้นะครับ มุมบนขวานะครับ ให้เรากรอกลงไปนะฮะอ่าเลขที่โฉนดนะครับ ใส่ไป สามหกเก้าสามแปดอ่ะสามหกเก้าสามแปดนะครับ หน้าสำรวจเนี่ยใส่ไปด้วยก็ดีนะครับ ถึงเขาไม่ได้ให้ดอกแดงมาแต่เราใส่ไว้มันจะชัวร์กว่านะอ่ะหน้าสำรวจ หนึ่งศูนย์หกเจ็ดแปด หนึ่งศูนย์หกเจ็ดแปด อ่ะเลือกจังหวัดนะครับ อันนี้บ้านหลังนี้อยู่ไหนอ่ะของผมอยู่ต่างจังหวัด กดค้นหาครับ แค่นี้เอง อ่ะเห็นไหมครับขึ้นมาแล้ว พอมันขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาครับ สิ่งแรกที่ต้องทำนะฮะ คือเช็คก่อนว่าข้อมูลในหน้าต่างเนี้ยมันตรงกับข้อมูลในโฉนดหรือเปล่านะครับ เริ่มตั้งแต่หน้าสำรวจอ่ะหนึ่งศูนย์หกเจ็ดแปด ตรงไหมตรงเอาผ่าน เลขที่ดิน หกหกห้า ถูกไหม เลขที่ดิน หกหกห้า ถูกผ่าน เลขที่โฉนดถูกไหมถูกผ่าน ตำบลถูกต้องไหมผ่าน ทีนี้เป็นราคาประเมินแล้วครับ ราคาประเมินที่ดินของเราเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทต่อตารางวานะครับ บ้านหลังนี้ของผมเนี่ย เจ็ดพัน บาทต่อตารางวา ทีนี้เราก็มาดูว่าที่ดินของผมเนี่ยมันมีเนื้อที่ทั้งหมดกี่ตารางวาอ่ะของผมสมมุติมัน ห้าสิบสี่ ตารางวา ก็เอา ห้าสิบสี่ คูณกับ เจ็ดพัน เข้าไปนะครับ มันก็จะได้ออกมาเป็นราคาประเมินที่ดินของบ้านของผมแล้วครับ แค่นี้เองครับง่ายๆ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรามีที่ดินนะครับ ก็จะใช้วิธีเดียวกันกับที่ทำให้ดูไปเมื่อครู่นี้นะ แต่เดี๋ยวคนที่มีคอนโดจะน้อยใจไปนะครับ เดี๋ยวจะทำนะฮะวิธีการดูราคาประเมินกรมที่ดินของคอนโดให้ดูนะว่าเขาทำกันยังไงนะครับอ่ะเหมือนเดิมนะครับว่า เข้ามาที่หน้านี้นะครับนี่หน้านี้นะฮะแล้วเรามาดูราคาประเมินอาคารชุดครับเราต้องเลือกอันนี้ถ้าเราจะดูราคาประเมินคอนโดนะครับ กดเข้าไปครับ ขั้นตอนแรกเลือกจังหวัดก่อนนะครับพอเลือกจังหวัดเสร็จปุ๊บก็ใส่ชื่ออาคารชุดนะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าไอ้ชื่ออาคารชุดเนี่ยจะต้องเป็นชื่อภาษาไทยนะครับใส่ภาษาอังกฤษไม่เจอนะฮะผมหาคำว่า The Room นะครับนี่ครับอ่าก็จะขึ้นมาแล้วผมจะหาราคาประเมินของโครงการ The Room เจริญกรุง สามสิบ แล้วกันนะครับนี่กดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะฮะ แค่นี้เองมันก็จะขึ้นมาแล้วครับ อย่างแรกที่ต้องเช็คนะครับเราก็ต้องเช็คว่าหนึ่งเลยเนี่ย ชื่อโครงการตรงไหมนะครับดูนะฮะ The Room เจริญกรุง สามสิบ แขวงเขตนะครับชั้นตรงไหมนะครับดูให้เรียบร้อยทีนี้ก็มาดูราคาประเมินแล้วซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าราคาประเมินในโครงการเดียวกันเนี่ยแต่ละชั้นไม่เท่ากันเห็นไหมชั้นหนึ่งราคาประเมิน หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ชั้นหกราคาแสนหนึ่งนะครับชั้นเจ็ดแสนหนึ่งนะครับแล้วไปดูชั้นสูงๆชั้นยี่สิบสามแสนสองนี่ไงครับที่เคยได้ยินผมพูดไงครับว่าโครงการเดียวกันในชั้นที่ไม่เท่ากันเนี่ยราคาจะไม่เท่ากันเลยนะครับอย่างแรกเนี่ยคือราคาประเมินที่ดินเขาไม่เท่ากันแล้วถูกไหมส่วนมากชั้นยิ่งสูงราคาจะยิ่งแพงนะครับหรือไม่ก็จะเป็นชั้นที่เป็นอาคารพาณิชย์ข้างล่างเนี่ยครับราคามันจะสูงกว่าอยู่แล้วนะครับก็เป็นประมาณนี้สามารถลองไปเช็คเองกันได้เลยนะครับสนใจโครงการไหนเนี่ยลองเช็คดูได้เลยบางโครงการที่ใหม่หน่อยเนี่ยบางทีราคาประเมินอาจจะไม่ขึ้นนะครับก็ต้องรอสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการตรวจสอบราคาประเมินที่ทำได้ง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ประโยชน์กันไปนะฮะเพื่อที่ว่าจะได้ไปประเมินรายจ่ายไม่ว่าคุณจะไปโอนบ้านณกรมที่ดินไม่ว่าคุณจะไปคำนวณภาษีที่ดินที่คุณต้องเสียในแต่ละปีนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับก่อนจากกันไปนะฮะฝากกด subscribe ช่อง Guru Living นะครับผมจะทำการอัปเดตความรู้อสังหาริมทรัพย์ความรู้การเงินให้ทุกคนฟังอีกเรื่อยๆนะครับผมจะอัปโหลดคลิปทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เวลาสองทุ่มนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะครับหรือใครมีคำถามสงสัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ผมพูดมาหรือเป็นเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องอสังหาหรือการเงินเนี่ยพิมพ์ทิ้งไว้ข้างล่างนี้ได้นะครับข้อไหนตอบได้จะตอบถ้าข้อไหนไม่รู้จริงๆเนี่ยอาจจะต้องขอเวลานะครับหาข้อมูลนะครับหรือถามคนที่รู้นะแล้วก็จะเอามาตอบให้ทุกคนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ